สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนแอร์ในวิชาคณิตศาสตร์ในรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะครับผมอาจารย์เก่งวิบูลย์ธัญจากภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะเป็นวิทยากรในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อทฤษฎีบททวินามกันนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ทฤษฎีบททวินามนะครับก็คือทฤษฎีบทที่อยู่ใน รูปของการกระจายนะครับ x บวก y นะครับทั้งหมดยกกำลัง n นะครับเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการเทคนิคการนับนะครับใน ตอนที่แล้วนะครับมา ทำโจทย์ข้อนี้นะครับก็คือ มามาการกระจายพหุนามตัวนี้นะครับก็คือ x บวก y ยกกำลัง n นะครับมันก็คือ x บวก y นะครับคูณกับ x บวก y นะครับแล้วก็คูณไปเรื่อยๆนะครับคูณกับ x บวก y นะครับนะก็ สิ่งที่ได้นะครับก็คือ การที่เราจะดูว่าการกระจายตัวนี้ออกมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็คือเราเวลาเราวงเล็บ x บวก y คูณกับ x บวก y นะครับมันก็จะมีพจน์ที่โผล่มานะครับก็คือจะเห็นว่ามันมี n ตัวนะครับแล้ว x ในแต่ละ แต่ละ n term นะครับที่มาคูณกันมีมี x กับ y อยู่แล้วเราก็ใช้สมบัติการแจกแจงนะครับคูณกระจายเข้าไปได้เพราะฉะนั้นเทอมแต่ละเทอมนะครับเวลาคูณกัน ทั้งหมดแล้วเนี่ย มันอาจจะเกิดในกรณีที่นะครับไอ้ x ตัวนี้ไปจับคู่กับ y นะครับเสร็จแล้วก็จับเสร็จแล้วไปจับกับ x ต่อนะครับท้ายที่สุดแล้วมันต้องคูณกันครบ n ตัวนะเพราะฉะนั้น ค่าที่ได้ออกมากำลังของมันนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็น n นะครับเพราะฉะนั้น x ก็ขึ้นอยู่กับ x มีกี่ตัวที่ไปจับคู่กันแล้วก็ y มีกี่ตัวที่ไปจับคู่กันนะครับซึ่งถ้า x ถ้า y มี r ตัวนะครับ x ก็จะมี n ลบ r ตัวเพราะฉะนั้นจำนวนเทอม จำนวน พจน์ที่ได้นะครับมันก็จะอยู่ในรูปนี้นะครับเมื่อ r วิ่งตั้งแต่ ศูนย์นะครับหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยจนถึง n ทีนี้เราก็ดูว่าไอ้จำนวนเทอมเหล่านี้มันก็อาจจะมีซ้ำกันหลายเทอมนะคำถามก็คือมันมีกี่ตัวนะครับที่สามารถจับมารวมเทอมกันได้นะครับวิธีการก็ไม่ยากนะครับก็คือเราใช้การเลือกนะครับก็คือการที่จะได้เทอมนี้ออกมาเนี่ยเราก็ต้องเลือกว่าเราจะเอา y จากวงเล็บไหนบ้างนะครับ เราต้องการ y แค่ r ตัวนะครับเราก็มี n วงเล็บนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเลือก y มาจากวงเล็บไหนก็ได้นะครับ ก็ n วงเล็บเลือกมา r วงเล็บที่จะมาเป็นพจน์ของ y นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เลือกได้ก็คือ n เลือก r พอมี n เลือก r เสร็จนะครับอันนี้ก็คือเลือกว่าวงเล็บไหนจะเอา y นะครับเสร็จแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเลือก x มาแต่ว่า y เหมือนกับมันโดนบังคับแล้วว่าเราเลือกมาจาก r วงเล็บนี้นะครับเพราะฉะนั้นวงเล็บที่เหลือก็จะเป็นวงเล็บที่ เป็นพจน์ของ x นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำได้หนึ่งวิธีนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนวิธีที่จะได้เทอม x กำลัง n ลบ r y กำลัง r ก็จะมี n เลือก r นะครับก็เอามาบวกกันหมดก็จะกลายเป็น n เลือก r คูณกับ x กำลัง n ลบ r แล้วก็ y กำลัง r นะครับก็คือรวมเทอมก็จะได้เป็นตัวนี้ออกมา เพราะฉะนั้น x บวก y ยกกำลัง n นะครับก็เลยเขียนได้รูปของ summation นะครับแล้วเสร็จแล้วก็จับทุกเทอมมาบวกกันนะครับก็คือ summation ของ r เท่ากับศูนย์จนถึง n นะครับของ n เลือก r นะครับ x กำลัง n ลบ r นะครับแล้วก็ y กำลัง r นั่นเองครับพอเราได้สูตรนี้ครับสูตรนี้ก็เรียกว่าทฤษฎีบททวินามนะครับทีนี้การพิสูจน์ทฤษฎีบททวินามเนี่ยเราก็อาจจะพิสูจน์โดยใช้อุปนัยเชิงคณิตศาสตร์ได้นะครับก็คือ เราแอบรู้สูตรออกมานะครับเสร็จแล้วเราก็พิสูจน์โดยใช้อุปนัยเชิงคณิตศาสตร์นะครับแต่ว่านี้เราพิสูจน์โดยใช้วิธีการนับนะครับให้เหตุผลโดยวิธีการนับนะครับทีนี้เราก็มาดูว่าทฤษฎีบททวินามนั้นให้ ให้ผลลัพธ์อะไรกับเราบ้างนะครับอย่างเช่นถ้าเราดู เขียนใหม่นะครับก็คือ x บวก y ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับเท่ากับ summation ของ r เท่ากับศูนย์ถึง n นะครับของ n เลือก r นะครับ x กำลัง n ลบ r y กำลัง r นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดผมแทนนะครับแทน นะครับแทน x เท่ากับหนึ่ง แล้วก็ y เท่ากับหนึ่งนะครับสิ่งที่เราได้นะครับก็กลายเป็นหนึ่งบวกหนึ่งทั้งหมดกำลัง n ก็กลายเป็นสองยกกำลัง n นะครับแล้วก็เท่ากับนะครับ summation ของ n เลือก r นะแล้วก็ x เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่งก็ก็หายไปนะครับหนึ่งคูณหนึ่งก็เลยเป็น r เท่ากับศูนย์ถึง n อันนี้ก็จะได้สูตรนี้ออกมานะครับสูตรสองกำลัง n เท่ากับ n เลือกศูนย์บวก n เลือกหนึ่งบวก n เลือกสองบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก n เลือก n นะครับที่เรา ทำไปแล้วในตอนที่แล้วนะครับซึ่งเราทำ โดยใช้ วิธีการนับนะครับจำนวน subset นะครับของเซตที่มีสมาชิก n ตัวแต่อันนี้เราพิสูจน์โดยใช้ ทฤษฎีบททวินามนะครับ ลองมาดูอีกว่าเราได้อะไรบ้างนะครับอย่างเช่นเราอาจจะแทน x เท่ากับหนึ่งนะครับแล้วก็ y เท่ากับลบหนึ่ง สิ่งที่ได้ก็คือหนึ่งลบหนึ่งกำลัง n ก็ได้ศูนย์นะครับแล้วก็จะได้เป็น summation ของ n เลือก r นะครับก็ r เท่ากับศูนย์ถึง n นะครับอันนี้ก็กลายเป็น ลบ x เป็นหนึ่งนะครับแล้วก็ y เป็นลบหนึ่งก็เป็นลบหนึ่งกำลัง r นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้เอกลักษณ์ summation ของ n เลือก r คูณกับหนึ่งลบ ลบหนึ่งยกกำลัง r นะครับก็จะกลายเป็นศูนย์ นะครับซึ่งไอ้ตัวนี้ก็เวลา r เป็นศูนย์ ก็ n เลือกศูนย์นะครับ r เป็นหนึ่งก็เป็นลบ n เลือกหนึ่ง r เป็นสองก็เป็น n เลือกบวก n เลือกสองนะครับสลับกันไปนะครับก็เป็น สัมประสิทธิ์ทวินามอาจจะเรียกพวก n เลือก r ว่าสัมประสิทธิ์ทวินามนะครับ สัมประสิทธิ์ทวินามมาบวกกันหมดได้สองกำลัง n นะครับแต่ถ้าเอาสัมประสิทธิ์ทวินามมาลบบวกลบบวกสลับกันนะครับก็จะได้ศูนย์นั่นเองนะครับ แล้วก็ ทฤษฎีบททวินามแล้วก็ยังสามารถนะครับใช้ได้นะครับใช้ได้กับ การที่เราจะพิสูจน์นะครับอย่างคราวที่แล้วนะครับเราพิสูจน์เอกลักษณ์นี้ไปนะครับใช้พิสูจน์ identity นี้ไปนะครับ summation ของ r r คูณกับ n เลือก r นะครับ r เท่ากับศูนย์ถึง n นะครับซึ่งเราพิสูจน์ไป ว่ามันเท่ากับนะครับ n คูณกับสองกำลัง n ลบหนึ่งนะครับซึ่งคราวที่แล้วเราทำสองวิธีนะครับวิธีแรกก็คือใช้สูตร r คูณกับ n เลือก r นะครับเท่ากับ n คูณกับ n ลบหนึ่งเลือก r ลบหนึ่งนะครับอันนี้วิธีที่หนึ่งที่เราทำไปคราวที่แล้วนะครับแล้วก็วิธีที่สองที่เราทำก็คือเราทำใช้สูตรว่า n เลือก r เท่ากับ n เลือก n ลบ r นะครับใช้ความสมมาตรตัวนี้นะครับวันนี้ก็ในตอนนี้เราก็จะพิสูจน์โดยใช้ อันที่สามได้นะครับก็คือวิธีที่สามได้ก็คือเดี๋ยวเราจะใช้ทวินามนะครับวิธีที่สามก็คือใช้ทวินาม ทฤษฎีบททวินามนะครับก็คือมี x บวก y เขียนซ้ำใหม่นะครับเท่ากับ summation ของ n เลือก r นะครับ x กำลัง n ลบ r y ยกกำลัง r นะครับ r เท่ากับศูนย์ถึง n เพราะฉะนั้นเราต้องการให้มันมีฟอร์มที่คล้ายๆแบบนี้นะครับมันสิ่งที่ เราทำได้นะครับก็คือ เราอาจจะแทน x เป็นหนึ่งไปก่อนนะครับถ้าผมแทน x เป็นหนึ่ง แทน x เป็นหนึ่งนะครับสิ่งที่ได้ก็กลายเป็นหนึ่งบวก y ยกกำลัง n นะครับเท่ากับ summation ของ r เท่ากับศูนย์ถึง n นะครับแล้วก็ n เลือก r นะครับ x เป็นหนึ่งไปแล้วก็เป็นหนึ่งก็เหลือ y กำลัง r ที่ผมแทน x เป็นหนึ่งแล้วยังเก็บ y ไว้นะครับเพราะว่าจะเห็นว่ามันมียกกำลัง r อยู่นะเราต้องการให้ r มันลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับ r คูณกับ n เลือก r มันสิ่งที่เราทำได้นะครับก็คือเราใช้ calculus ช่วยได้นะครับแล้วคือก็คือ มองเอกลักษณ์นี้นะครับเป็นฟังก์ชันของ y นะครับเอกลักษณ์นี้จริงทุกๆ y นะครับเพราะฉะนั้นมองเป็นฟังก์ชันของ y ได้ซ้ายมือเป็นฟังก์ชันของ y ขวามือก็เป็นฟังก์ชันของ y เพราะฉะนั้นเราสามารถหาอนุพันธ์ทั้งสองข้างได้นะครับหาอนุพันธ์ทั้งสองข้างมันก็ยังจริงอยู่นะครับก็จะได้ว่า เมื่อ diff เทียบ y ทั้งสองข้างซ้ายมือก็จะกลายเป็น n นะครับคูณกับหนึ่งบวก y นะครับยกกำลัง n ลบหนึ่ง ขวามือก็จะกลายเป็น summation นะครับของ r ทีนี้พอ diff diff n เลือก r เป็นค่าคงตัวนะครับ diff เทียบ y ก็จะเป็น r y กำลัง r ลบหนึ่งนะครับ r มันก็โผล่มาแล้ว ก็ y กำลัง r ลบหนึ่งนะครับแต่ว่าไอตัว index ที่วิ่งต้องเริ่มตั้งแต่หนึ่งจนถึง n นะครับเพราะว่า ถ้าเรายังเริ่มถึงศูนย์อยู่นะครับไอตัวนี้ก็จะเป็น y ยกกำลังติดลบหนึ่งไม่ใช่นะครับเพราะว่าตัวเทอมแรกนะครับมันก็จะต้องเป็นค่าคงตัวนะครับ ค่าก็คือเทอมแรกควรจะเป็น ไอเทอมที่ r เป็นศูนย์เนี่ยมันเป็น constant diff ก็เป็นศูนย์ก็จะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นเทอมแรกที่เริ่มก็คือต้องเริ่ม r เป็นหนึ่ง มันก็ได้เอกลักษณ์นี้มาเสร็จแล้วท้ายที่สุดเราก็แทน แทน y เท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับพอแทน y เท่ากับหนึ่งนะเราก็จะได้เป็น n คูณกับสองกำลัง n ลบหนึ่งนะครับเท่ากับ summation ของ r เท่ากับหนึ่งจนถึง n ของ r คูณกับ n เลือก r นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้เอกลักษณ์นี้ออกมานะครับโดยใช้ ทฤษฎีบททวินามนะครับเพราะฉะนั้นพิสูจน์เอกลักษณ์นี้นะครับก็ทำได้นะครับ สามวิธีเลยนะครับก็คือใช้ identity ตัวนี้ identity ตัวนี้นะครับหรือว่าใช้ทฤษฎีบททวินามนั่นเองนะครับแล้วก็ ถ้าเรา diff นะครับ diff อีกครั้งหนึ่งนะครับก็อาจจะ ได้ r กำลังสองได้นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราดูสมการเนี่ยนะครับ ขั้นแรกเราก็อาจจะเอา y คูณตลอดก่อนนะครับเพื่อให้กำลังตัวนี้กลายเป็นกำลัง r เฉยๆนะครับเสร็จแล้วก็ diff diff มาก็จะได้ r กำลังสองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถหา summation ของ นะครับ r กำลังสองคูณกับ n เลือก r ได้นะครับโดยใช้ ทฤษฎีบททวินามแบบนี้นะครับทำต่อนะแล้วก็ได้ค่าออกมานะครับนักเรียนลองไปทำดูนะครับหรือว่าเราจะใช้วิธีที่หนึ่งต่อก็ได้นะครับวิธีที่หนึ่งนะครับวิธีที่หนึ่งทำต่อก็ได้เพียงแต่ว่าวิธีที่หนึ่งถ้าเราต้องการให้มันมี r กำลังสองแล้วก็เอา r คูณตลอดนะครับก็ถ้าเป็น r กำลังสองแล้วก็จะมี r ตัวนี้ นะครับเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวปรับเปลี่ยนตัวแปรนิดหน่อยนะครับแล้วก็ใช้ผลลัพธ์จากที่เราทำ r กำลังหนึ่งก่อนนะครับก็น่าจะหาได้นะครับ ส่วนวิธีที่สองที่ใช้เอกลักษณ์ตัวนี้ก็อาจจะทำไม่ออกนะครับนะเพราะฉะนั้นมีวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สามเท่านั้นนะครับที่ขยายไปสู่ r กำลังสองได้นะครับแล้วก็แน่นอน r กำลังสามก็ควรจะทำได้เหมือนกันนะครับผมก็ จะทิ้งให้พวกเราทำเป็น การบ้านดูนะครับทีนี้เรามาดู ต่อมานะครับว่าเราสามารถทำอะไรกับทฤษฎีบททวินามได้อีกนะครับอย่างเช่น ถ้าเกิดผมจะดู การกระจายนะครับอย่างเช่นถ้าจะดูการกระจายของหนึ่งบวก x แทนที่เราจะดูหนึ่งบวก x ยกกำลัง n นะครับถ้าสมมุติผมดูหนึ่งบวก x ยกกำลัง m บวก n นะครับมันก็จะสามารถเขียนในรูปของหนึ่งบวก x ยกกำลัง m นะครับคูณกับหนึ่งบวก x ยกกำลัง n ได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ทวิทฤษฎีบททวินามกับ เอกกับพหุนาม ที่เท่ากันสองตัวเนี่ยนะครับไอตัวทางซ้ายมือก็ใช้ทฤษฎีบททวีนามได้นะครับสำหรับกำลังที่เป็น m บวก n นะครับมันก็กลายเป็น sum ของ m บวก n นะครับเลือกตัวนี้ใช้ index เป็น เลือก k ก็ได้นะครับแล้วก็ x กำลัง m บวก n ลบ k แล้วก็ y กำลัง k นะครับแต่ y ก็คือ x นะครับก็เหลือ x กำลัง k นะอันนี้ x เป็นหนึ่งไปแล้วนะครับตัวหน้าเป็นหนึ่ง หนึ่งยกกำลังอะไรก็ได้หนึ่งก็เหลือเทอมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้ซ้ายมือมาในขณะที่ขวามือก็สามารถใช้ทฤษฎีบททวินามนะครับ สองที ได้นะครับก็คือ summation นะครับ m เลือกอันนี้ก็เขียนเป็นเลือก i แล้วกันนะครับแล้วก็ x กำลัง i นะครับแล้วก็ i เท่ากับศูนย์ถึง m นะครับอันนี้ผมเผลอผมลืมไปนะอันนี้ถึง m บวก n นะครับ แล้วก็คูณกับนะครับ summation นะครับของ อันนี้ก็จะกลายเป็น n เลือก j นะครับ ของ x กำลัง j นะครับอันนี้ j ก็เท่ากับศูนย์จนถึง n นะครับเสร็จแล้วเราก็สามารถคูณใช้สมบัติการแจกแจงนะครับคูณกระจายเจ้าเทอมเหล่านี้ออกมานะครับซึ่งถ้าเกิดเราคูณกระจายออกมานะครับอย่างเช่นตำแหน่งแรกที่เป็นค่าคงตัวนะครับมันก็จะกลายเป็น m เลือกศูนย์คูณกับ n เลือกศูนย์นะครับต่อมาบวกนะครับก็มาดูสัมประสิทธิ์ที่ทำให้เกิดดูว่าไอ้ตัว x เกิดกี่ตัวนะครับ x ฝั่งนี้จะเกิด x กำลังหนึ่งเกิดก็คือเอา x ตัวนี้ก็คือ m เลือกหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันก็จะไปคูณกับค่าคงตัวของฝั่งนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ x ก็ไปคูณกับค่าคงตัวของฝั่งนี้ นะครับก็จะมีเทอมที่เป็นตัวร่วมออกมานะครับก็จะเป็น m เลือกศูนย์นะครับคูณกับ n เลือกหนึ่งแล้วก็บวกกับ m เลือกหนึ่งคูณกับ n เลือกศูนย์นะครับอันนี้ก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ของ x นะครับสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองก็คล้ายๆกันนะครับนะสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองก็คล้ายๆกันนะเพราะฉะนั้นเราสามารถ เทียบสัมประสิทธิ์นะครับ ตัวที่ k ใดๆทางซ้ายแล้วก็ตัว สัมประสิทธิ์ของ x กำลัง k ของทางซ้ายกับทางขวาได้นะครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะครับนักเรียนลองไปทำดูนะครับถ้าเราเทียบสัมประสิทธิ์นะครับมันก็จะได้เป็น นะครับ สัมประสิทธิ์ของ x กำลัง k นะครับมันก็จะกลายเป็น m เลือกศูนย์นะครับคูณกับ n เลือกศูนย์ n เลือก r นะครับ ก็สัมประสิทธิ์ของ x กำลัง k หรือสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง r ก็ได้นะครับ นี่ถ้าเกิดให้ตรงกับสัญลักษณ์ที่เราใช้ก็ใช้เป็น r ก็ได้นะครับ r m เลือก r นะครับ x กำลัง r นะไอ้ตัวนี้ก็เป็น m บวก n เลือก r นะครับ สัมประสิทธิ์ ของ x กำลัง r ทางฝั่งซ้ายก็คือ m บวก n เลือก r สัมประสิทธิ์ของ x กำลัง r นะครับถ้าคูณกระจายมาทางฝั่งขวานะครับก็จะเป็น m เลือกศูนย์คูณกับ n เลือก r นะครับแล้วก็บวกกับ m เลือกหนึ่งนะครับคูณกับ n เลือก r ลบหนึ่งนะครับแล้วก็บวกไปเรื่อยๆครับบวกกับอันนี้ก็ถึงถึง r นะครับ m เลือก r แล้วก็จับคู่กับ n แต่ n อันนี้ก็ต้องบวกกันให้ได้ r นะครับก็ เป็น n เลือกศูนย์ไปนะครับก็จะเห็นว่า ของ m เลือกศูนย์นะครับก็ศูนย์ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ m เลือกหนึ่งจนถึง m เลือก r ในขณะที่ n ก็จับคู่นะครับเอาตัวล่างบวกกันต้องได้ให้เป็น r นะครับจับล่างบวกกันให้ได้เป็น r นะครับไอ้สัมประสิทธิ์ของไอ้ตัวเนี้ยที่เราทำนะครับมันก็เหมือนกับเราพยายามคูณ summation ของ a นะครับ n x กำลัง n นะครับ n เท่ากับศูนย์ถึง ถึง k ก็ได้นะครับแล้วก็คูณกับ summation ของ b m นะครับ y กำลัง x x กำลัง m นะครับ m เท่ากับศูนย์จนถึง l นะครับก็คูณกันแล้วก็ดูว่าสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง j ใดๆคืออะไรนะครับไอ้สัมประสิทธิ์ตัวเนี้ยที่ได้นะครับ มันก็จะอยู่ในรูปของ a อันนี้ก็เหมือนกับ am นะครับแล้วก็ b R เป็นต้นนะครับ ซึ่งไอ้ผลคูณสัมประสิทธิ์ตัวเนี้ยนะครับมันมีชื่อเรียกนะครับก็เรียกว่า ผลคูณของคอชีนะครับนะอันนี้เราลองไปเช็คดูนะครับทีนี้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เราพิสูจน์เอกลักษณ์ตัวนี้นะครับเอกลักษณ์ตัวนี้ก็มีชื่อเรียกนะครับก็คือแวนเดอร์มองนะครับเอกลักษณ์ของแวนเดอร์มองนะครับเราสามารถพิสูจน์ได้โดยใช้ วิธีการนับนะครับวิธีการนับที่เราจะทำก็คือเราอาจจะดูเซตนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็คือ หนึ่งบวก x กำลังกำลัง m กับหนึ่งบวก x กำลัง n นะครับเราดู เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับมีสิ่งของ m สิ่งนะครับแล้วก็ที่ต่างกันแล้วก็มี บี หนึ่ง บี สอง นะครับแล้วก็มี บี เอ็น นะครับก็คือเราจะดู เซตนี้นะครับจำนวนสมาชิก ก็จะกลายเป็น m บวก n นะครับเดี๋ยวเราจะเลือกนะครับก็คือเราจะเลือกมานะครับเราจะเลือกมา r สิ่ง เลือก r สิ่ง นะครับทีนี้เลือก r สิ่งเนี่ยเราก็สามารถแบ่งเคสได้นะครับแบ่งเคสว่าเอ๊ะมันจะมี a กี่ตัว นะครับเลือกมา r สิ่งมันจะมี a กี่ตัวนะ a ที่เลือกมานะครับจำนวน a ที่เกิดขึ้นนะครับมันก็จะต้องมี เลือกมา r สิ่งนะครับ a อาจจะมี a อยู่หนึ่งอยู่ศูนย์ตัวนะครับ a อาจจะมีศูนย์ตัว นะครับมี a ศูนย์ตัวหรือจะมี a หนึ่งตัว นะครับมีในในที่นี้ก็คือมี เอ เจ นะครับมี เอ เจ อยู่หนึ่ง ศูนย์ตัวมี เอ เจ อยู่หนึ่งตัว มี เอ เจ อยู่ R ตัวนะครับทำไปเรื่อยๆ นะก็คือไอ้กรณีพวกนี้เป็นกรณีที่ disjoint กันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอามาบวกกันได้นะครับทีนี้จะเลือก เอ เจ มาศูนย์ตัวนะครับก็เลือกยังไงนะครับหรือว่าเลือก เอ เจ มา R ตัวหรือว่าเลือก เอ เจ ใดๆ นะครับมา I ตัว เลือก เอ เจ มา I ตัวนะครับขั้นแรกนะครับก็คือ เอ เจ มันมีทั้งหมด M เลือกมา I ตัวก็ได้เป็น M เลือก I นะครับเสร็จแล้วเราต้องการให้มันเป็น R สิ่งนะครับอันนี้เลือกมา I สิ่งแล้วนะครับก็เหลืออีก R สิ่งนะครับ R สิ่งที่เหลือนะครับก็คือ เรา เอ เจ ต้องมี I ตัวเพราะฉะนั้น ตัวที่เหลือก็ต้องเป็น B เท่านั้นนะครับแต่ B ก็คืออะไร B มี N ตัว นะครับแล้วก็เลือกมาอีกต้องการเลือกให้ทั้งหมดได้เป็น R สิ่งนะครับก็จะเป็น N เลือก R ลบ I นั่นเอง นะครับแล้วก็ sum กรณีทุกกรณีนะครับเพราะฉะนั้น total ทั้งหมดนะครับก็คือ sum i เท่ากับศูนย์จนถึง r นะครับของ m เลือก i คูณกับ n เลือก r ลบ i นะครับซึ่งอันนี้ก็คือวิธีนับแบบแจงกรณีนับแบบหนึ่งส่วนถ้านับอีกแบบหนึ่งก็คือมีสิ่งของ m บวก n สิ่งเลือกมา r สิ่งนะครับก็คือ m บวก n เลือก r นั่นเองนะแต่นี่ก็คือแจงกรณีว่าแต่ละกรณีว่ามี เอ เจ ทั้งหมดกี่ตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ได้เอกลักษณ์ของ Vandermonde ออกมานะครับก็ ทำได้สองแบบนะครับพิสูจน์โดยใช้ทฤษฎีบททวินาม นะครับหรือว่าพิสูจน์โดยใช้วิธีการนับได้นะครับทีนี้เรามาดู ทฤษฎีทฤษฎีบททวินามนะครับ สัมประสิทธิ์ที่เราได้นะครับจากการกระจายเราเรียกว่าสัมประสิทธิ์ทวินามนะครับมันก็มีความน่าสนใจนะครับซึ่งก็คือ ถ้าเราดู x บวก y ยกกำลัง n นะครับ มันก็คือ summation ของ n เลือก r นะครับ x กำลัง n ลบ r y กำลัง r เพราะฉะนั้นถ้าเราดูสัมประสิทธิ์ทวินามดูเฉพาะสัมประสิทธิ์ นะครับมันก็จะมี n เลือกศูนย์ มี n เลือกหนึ่ง มี n เลือกสองนะครับไปเรื่อยๆจนถึง n เลือก r เอ่อ n เลือก n นะครับขออภัยนะเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่า n เป็นอะไรได้บ้างนะครับ n เป็นศูนย์ นะอันนี้ n ใดๆนะครับถ้าเกิด n เป็นศูนย์ นะครับมันก็จะเป็นศูนย์เลือกศูนย์แค่ตัวเดียว นะครับที่ถ้า n เป็นหนึ่งก็ถัดเป็นเลเวลออกมาอีกเลเวลหนึ่งเทอมที่มันมีนะครับมันก็จะมี หนึ่งเลือกศูนย์ นะครับแล้วก็หนึ่งเลือกหนึ่ง นะครับทีนี้ถ้าเราสังเกตดูต่อมาถ้า n เป็นสองนะครับ n เป็นสองก็จะมี สองเลือกศูนย์ นะครับแล้วก็สองเลือกหนึ่งแล้วก็มีสองเลือกสอง นะครับถ้าเราคำนวณเป็นตัวเลขมาก็ศูนย์เลือกศูนย์ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งเลือกศูนย์ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งเลือกหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งนะครับสองเลือกศูนย์ก็จะเป็นหนึ่ง สองเลือกหนึ่งก็จะเป็นสองนะครับสองเลือกสองก็จะเป็นหนึ่งนะครับสิ่งที่ผมเขียนอย่างนี้ก็คือเหมือนกับ สิ่งที่เราเรียกว่าสามเหลี่ยมปาสคาลนะครับอันนี้เอามาบวกกันนะครับ การที่เรารู้ว่าเอาสองตัวนี้บวกกันแล้วได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับหนึ่งบวกสองได้สาม หนึ่งบวกสองตัวนี้ได้สามนะครับมันก็คือ มาจากเอกลักษณ์นะครับก็คือ n ลบหนึ่งนะครับเลือก r ลบหนึ่งนะครับบวกกับ n ลบหนึ่งเลือก r นะครับตัวนี้ก็จะเท่ากับ n เลือก r นะครับเพราะฉะนั้นจะจะดูตำแหน่ง นะตำแหน่งนะครับก็คือเป็นตำแหน่งสามเหลี่ยมในสามเหลี่ยมปาสคาลนะครับซึ่งวิธีการพิสูจน์เอกลักษณ์นี้นะครับก็ทำได้ไม่ยากนะครับก็คือ n เลือก r นะครับเท่ากับ n ลบหนึ่งเลือก r ลบหนึ่งนะครับบวกกับ n ลบหนึ่งเลือก r นะครับ วิธีการนี้ก็ วิธีการ พิสูจน์นะครับก็คือใช้พิชคณิตก็ได้นะครับวิธีที่หนึ่งหรือวิธีที่สองก็คือสามารถทำโดยการ ใช้วิธีการนับก็ได้นะครับก็คือ n เลือก r สมมุติผมมี เซตที่มีจำนวนสมาชิกอยู่ n ตัวนะครับผมเลือกมา r ตัว นะก็จำนวนวิธีได้ก็เป็น n เลือก r นะครับหรือว่านับอีกแบบหนึ่งนะจำนวนวิธีก็คือแบ่งกรณีดูว่ามีหนึ่งไหม นะครับ ดูว่ามีหนึ่งอยู่หรือหรือหนึ่งไม่อยู่นะ ถ้าหนึ่งอยู่แน่ๆนะครับหนึ่งอยู่แน่ๆตัวที่ โดนบังคับแล้วนะกรณีที่หนึ่ง หนึ่งอยู่นั้นจำนวนวิธีในการเลือกนะครับมันก็จะเหลือตัวเลขให้เลือกอยู่แค่ n ลบหนึ่งตัว แล้วก็เลือกมาอีก r ลบหนึ่งตัวนะเพื่อจะได้ r ตัวนะครับบวกกับกรณีที่สองคือไม่มีหนึ่ง ไม่มีหนึ่งก็คือตัวที่เลือกก็จะเหลือ n ลบหนึ่งแต่เราเลือกมา r ตัวนะครับเพราะว่า ต้องเลือกมาแล้วให้ได้ r สิ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็สองกรณีบวกกันก็จะได้จำนวนวิธีทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น counting in two ways นะครับนับสองแบบ นับ เหตุการณ์เหตุการณ์เดียวกันนับได้สองวิธีเพราะฉะนั้นสมการนี้ก็เท่ากันนะครับมันใช้วิธีการถ้าเราเราเขียนสามเหลี่ยมปาสคาลนะครับก็จะเห็นว่า ในตำแหน่งที่ n ลบหนึ่ง level นะครับในขั้นที่ n ลบหนึ่งก็จะมี n ลบหนึ่งนะครับเลือก r ลบหนึ่ง แล้วก็มี n ลบหนึ่งเลือก r นะครับเอามาบวกกันนะก็จะได้ level ถ้า level ถัดไปคือ level ที่ n นะครับก็จะกลายเป็น n นะครับแล้วก็เลือก r นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเอามาบวกกันตำแหน่งนี้บวกตำแหน่งนี้ได้เป็น n เลือก r นะครับที่ลดหลั่นกันไปเป็นตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมปาสคาลก็เลยเขียนได้นะครับก็คือ ศูนย์เลือกศูนย์นะครับ หนึ่งเลือกศูนย์นะครับหนึ่งเลือกหนึ่ง นะครับแล้วก็จะมีสองเลือกศูนย์นะครับแล้วก็จะมีสองเลือกหนึ่ง นะครับ ผมก็จะเขียนให้มันบวกกัน ให้ได้นะครับสองเลือกหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ก็กลายเป็นสองเลือกสองนะครับแล้วก็จะมีสาม สามเลือกศูนย์นะครับแล้วก็สามเลือกหนึ่งนะครับเพราะสองตัวนี้บวกกันแล้วได้ตัวนี้นะครับแล้วก็สองตัวนี้บวกกันได้ตัวนี้นะครับก็กลายเป็นสามเลือกสอง นะครับแล้วก็มีสามเลือกสาม ครับอันนี้ก็สิ่งที่เราเรียกว่าสามเหลี่ยมปาสคาล นะครับมันก็จะมีเอกลักษณ์ที่เกิดจากสามเหลี่ยมปาสคาลนะครับที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้มัน ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับเขียนใหม่นะครับ ศูนย์เลือกศูนย์ หนึ่งเลือกศูนย์นะครับหนึ่งเลือกหนึ่ง แล้วก็ สองเลือกศูนย์เลือกหนึ่ง สองเลือกสองนะครับ สามเลือกศูนย์นะครับสามเลือกหนึ่ง สามเลือกสองนะครับสามเลือกสามนะครับสี่เลือกศูนย์นะครับสี่เลือกหนึ่ง สี่เลือกสองนะครับแล้วก็สี่เลือกสามแล้วก็สี่เลือกสี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น สามเหลี่ยมปาสคาล ตัวนี้บวกกันได้ตัวนี้ตัวนี้บวกกันได้ตัวนี้นะครับตัวนี้บวกกันได้ตัวนี้ครับ ก็มีแนวออกมานะครับทีนี้ อีกทักแถวหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นห้าเลือกศูนย์อันนี้ก็เป็นห้าเลือกหนึ่ง อันนี้เป็นห้าเลือกสองนะครับอันนี้เป็นห้าเลือกสาม เป็นห้าเลือกสี่นะครับอาจจะเห็นว่าจากการที่เรามี ตัวนี้บวกกับตัวนี้ได้ตัวนี้นะครับถ้าผมดู แนว นะครับดูแนวของการบวกนะครับถ้าเกิดผมเริ่มจากตัวนี้ บวกด้วยตัวนี้แล้วก็มาบวกตัวนี้นะครับลองมาดูนะครับจริงๆแล้วมันก็จะมาจบที่ตัวนี้ นะครับถ้าผมเริ่มต้นที่สองเลือกศูนย์ บวกสามเลือกหนึ่งบวกสี่เลือกสองแล้วก็บวกกับห้าเลือกสองนะครับทำไมถึงมาจบที่ตัวนี้นะครับดูแนวนี้ นะครับมันมาจบที่ตัวนี้เพราะว่า สองเลือกศูนย์นะครับสองเลือกศูนย์เนี่ยมันได้หนึ่งเสมอนะครับไอ้ฝั่งตรงนี้จะเป็นหนึ่งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือให้เป็นเปลี่ยนสองเลือกศูนย์ให้เป็นสามเลือกศูนย์ได้นะครับเพราะฉะนั้นสองเลือกศูนย์บวกสามเลือกหนึ่งก็กลายเป็นสามเลือกศูนย์บวกสามเลือกหนึ่งแต่สามเลือกศูนย์บวกสามเลือกหนึ่งได้สี่เลือกหนึ่ง นะครับได้สี่เลือกหนึ่งเสร็จเอาสี่เลือกหนึ่งมาบวกสี่เลือกสองก็ใช้สามเหลี่ยมอันนี้อีกก็ได้เป็นห้าเลือกสองเพราะฉะนั้นแนวนี้ก็จะเป็นจริงนะครับพอแนวนี้เป็นจริงก็ มันก็เลยมีสูตรออกมาในกรณีทั่วไปก็ทำได้เหมือนกันนะครับก็จะมี สูตรออกมานะครับว่า ถ้าเกิดเรามี r เลือกศูนย์นะครับ บวกกับ r บวกหนึ่งเลือกหนึ่งนะครับบวกไปเรื่อยๆนะครับจนถึงบวกกับ r นะครับบวก k นะครับเลือก k นะครับแล้วก็จะได้เป็น r บวก k บวกหนึ่งเลือก k นั่นเองนะครับตาม แนวนี้นะครับซึ่ง สูตรนี้นะครับก็จะมีชื่อเรียกนะครับก็คือเขาจะเรียกว่า Hockey Stick Identity นะครับเพราะว่ารูปร่างของมันเหมือนไม้ฮอกกี้นะครับในกีฬาฮอกกี้นะครับหรือว่าเหมือนถุงเท้าในวันคริสต์มาสก็อาจจะเรียกว่า Christmas Stocking Identity ก็ได้นะครับนะ อันนี้ก็คือสูตรนะครับที่ที่หาได้จากสามเหลี่ยมปาสคาลนะครับมันยังมีอีกแนวหนึ่งก็ได้นะครับอีกแนวหนึ่งก็คล้ายๆกันจริงๆแล้วถ้าเราดูสามเหลี่ยมปาสคาลมันจะสมมาตรกับแนวดิ่งแกนแนวดิ่งตัวนี้นะครับเพราะเรามี n เลือก r เท่ากับ n เลือก n ลบ r นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ hockey identity นะ hockey stick identity มันก็จะมีแนวนี้ด้วย นะครับแนวนี้ก็จะมี นะครับแนวนี้ก็จะมีเหมือนกัน นะครับก็พิสูจน์ได้เหมือนกันนะครับก็ใช้หลักการสองสามเหลี่ยม สองตัวใกล้ๆกันบวกกันนะครับถ้าเอาตัวนี้หนึ่งเลือกหนึ่งก็คือหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นสองเลือกสอง หนึ่งเลือกหนึ่งบวกสองเลือกหนึ่งนะครับก็เปลี่ยนไปเป็นสองเลือกสองบวกสองเลือกหนึ่งตามสูตรก็จะได้เป็นสามเลือกสองแล้วก็เอาสามเลือกสองมาบวกกับตัวนี้นะก็ จะได้ตัวนี้ออกมาสี่เลือกสองแล้วก็เอาสี่เลือกสองมาบวกสี่เลือกหนึ่งก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็มี Hockey Identity Hockey Stick Identity นะครับสูตร เอกลักษณ์ของไม้ฮอกกี้นะทางแนวนี้ด้วยนะครับนอกจากแนวนี้แล้วก็ยังมีแนวนี้ด้วย นะครับ แนวนี้ก็จะเป็นถ้าเราเขียนออกมานะครับนักเรียนลองลองกลับไปเขียนดูนะครับถ้าเราเขียนออกมาก็จะกลายเป็น แนวนี้ก็จะเป็น r เลือก r นะครับ แล้วก็ บวกกับ r บวกหนึ่งเลือก r นะครับบวกไปเรื่อยๆนะครับจนถึงบวก n เลือก r นะครับมันก็จะกลายเป็นตัวนี้สี่แล้วก็กลายเป็นห้านะครับแล้วก็หนึ่งตัวนี้กลายเป็นสองแล้วก็จะกลายเป็น n บวกหนึ่งเลือก r บวกหนึ่งนั่นเองนะครับนะเราพวกเราลองไปเขียนดูนะครับก็จะเป็น เอกลักษณ์ของไม้ฮอกกี้นะครับซึ่งในสามเหลี่ยมปาสคาลนะครับก็จะมี สิ่งที่เชื่อมโยงกัน สิ่งที่เอกลักษณ์ที่ซ่อนอยู่นะครับในปัจจุบันก็พยายามหาสูตรนะครับที่ซ่อนอยู่ในสามเหลี่ยมปาสคาลนะครับแล้วก็สูตรฮอกกี้ ไม้ฮอกกี้เอกลักษณ์ไม้ฮอกกี้ตัวนี้นะครับค้นพบครั้งแรกโดยนักคณิตศาสตร์ชาวจีนนะครับในประมาณปี หนึ่งสามศูนย์สาม นักเรียนลองไป ค้นคว้าดูเพิ่มเติมได้นะครับโอเคนะครับ เวลาของตอนนี้ก็จบลงแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ